อยากได้แบบไหน
ครับวันนี้มาถึงแล้วที่โคกไทรนะครับ ตอนนี้มาถึงตอนเที่ยงเลยนะครับ มากับนี่ไม่แค่สิ่งที่ชนครับ พามาฝึกงานครับ พามาดูหนัง ไม่มีอะไรหรอกพามาดูหนัง
หนังใหญ่หนังใหญ่หนังใหญ่
ครับตอนนี้ LT นะครับหน้าที่ของ LT มาถึงแล้ว มาถึงแต่หัววันเลย เมื่อคืนมีหมอลำนะครับ ตรงนี้ วันนี้ LT ก็มาตั้งจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
โชคดีโชคดีครับคุณพี่ครับ
ที่แคบนะครับที่แคบบอกให้ฟังมันมันเดิมว่าที่ตรงนี้วัดนี้แคบมากนะครับ
ขอให้หมานหมาน
ฝั่งโน้นก็แคบ
ขอให้เป็นรางวัลดๆ
วันก่อนก็ลงตรงีนี้ก็แคบนะครับ วันนี้ลงชุด ชุดใหญ่แหละครับแต่ว่า
เป็นรางวัลไหนไม่เป็นไรนะครับ
ลงตู้ก็ข้างละ
วันนี้ถือว่าเรามาร่วมสมทบทุนมาทำบุญเอาจิตใจ
ยี่สิบสี่ใบนะครับยี่สิบสี่ใบ ลงครึ่งหนึ่งลงได้ครึ่งหนึ่งของชุดใหญ่นะครับ
เอาความศรัทธานำหน้าไว้ก่อน
ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำทีเอ้ยแอลทีภาพยนตร์นะครับ หลวงตา ประจำการอยู่ตรงนี้สองคืนนะครับ สองคืน
วันนี้ไม่มีฟาวแน่นอนครับ หยิบได้เลยจับได้เลยครับ รับรองมีของติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอน
ได้ได้ยังไงได้แน่บ่โอ้มือมือหมาลำ
แน่นะครับ
ฮ่าฮ่า
เพราะวันนี้
เด็กหน่อยก็มาดูหมาลำด้วยครับเมื่อคืน
มากมายนะครับมา
ว่าจะมาตั้งจอล่วงหน้า แต่ว่าเมื่อคืนมีหมอลำก็เลย
สนของเรา มาทำบุญที่วัดวันนี้
ไม่ได้ลงนะครับ ไม่ได้ลง ก็ลงวันนี้
เติมบุญนะครับ
อันนี้เป็นรถลำเลียงของเหมือนกันนะครับ เป็นขยายนะครับนี่เฮอริเทจขบวนช้างก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับขบวนช้างกำลังเริ่มอยู่ ทางหนังฝั่งนี้ก็
จับได้หมดเลยนะครับคุณพี่ครับ
กำลัง
รางวัลเรามีเท่าที่เห็น
ตั้งจออยู่ เยอะมากนะครับ
มีทุกรายการแน่นอนครับ
ช้างกี่เชือกก็ยังไม่ได้นับเหมือนกันนะครับ แต่รถแห่ที่แน่ๆมีสี่คันนะครับ รถแห่ที่แน่ๆมีสี่คัน
สอยดาวเปิดเลยจ้า
ที่วัดโคกไทรนะครับ ที่วัดโคกไทร
ขออย่าให้สองมือสองเท้า
เดี๋ยวไปคุยกับหลวงตาแป๊บหนึ่งนะครับไหนๆก็มาถึงแล้ว เมื่อกี้มัวแต่มองฝั่งโน้นไม่ได้มองฝั่งนี้นะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมไม่ได้มองเลยว่านั่งอยู่ตรงนี้มัวแต่มองฝั่งโน้นหาสาวๆด้วยแหละ
หาแต่เช้าเลยนะ
ครับ เพราะว่าไม่มีใครดูแล
วันนี้ก็ จะเอาจอใหญ่มาลงยี่สิบเมตร
ก็แค่เหมือนเดิม
การกุศล
ไม่จะลงตรงนั้น ให้ย้ายตรงนั้นมาตรงนี้
เพื่อพัฒนาวัดวาอาราม
เอาย้ายสามที่วันนี้ถึงได้อยู่ตรงนั้น
อ๋อ
ได้รับนะครับความอนุเคราะห์
ก็มาลงตรงนี้ก็ลงได้ประมาณนี้
แค่นี้แหละจะไปเกินนี่ก็ดู
ร่วมบริจาคนะครับ
ครับแต่เครื่อง
FC ดูเอา
รางวัลสอยดาวมามากมายครับ
เครื่องเสียงก็
เก้าไอ้เครื่องเสียงก็สี่สิบแปดดอก
เรียกว่าวันนี้
ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะ
ถ้ามาพบของดีของดีแล้วครับ
เอาครึ่งหนึ่งของ
ใช่
เอหนึ่งครึ่งหนึ่งก็สะเทือนแล้วครับ
มารับของดีมารับบุญกันได้ที่นี่
เพราะงั้นถึงบอกว่าอยากลงจอให้งานเขาอลัง การหน่อย
ได้ชิ้นไหน
ครับ
แต่เจ้าภาพไม่มีพื้นที่ให้เรา
ไม่รู้ รู้แต่ว่า
ว่าจะลงตรงนั้นก็
สอยดาววันนี้ของรางวัลมากมายจริงๆครับ
เพราะว่ามันกลัวคุมไม่อยู่ นะ
ข้างนอกเป็นนอก
เออนี่นี่เนี่ยสนามเนี่ย สนามเนี่ยมันลงได้ยี่สิบได้วัดแล้ว
อ๋อ ครับ
แต่ว่าให้ย้ายไปตรงนี้อ่าตรงนี้ตั้งจะตั้งแล้วเนี่ยเห็นหอดจะอยู่ไหมเนี่ย อ่า พอ
เรา
เนี่ย
จะตั้ง
มีชุดห้องน้ำห้อง
เมื่อก่อนจะตั้งตรงนี้
อ่า ก็บอกว่าช้างจะมาขึ้นตรงพเนียดตรงนี้
เรามีชุดครัว
อ๋อ ช้างเยอะด้วยวันนี้
อ่าขึ้นพเนียดช้างเอา
เรามี
ย้ายอ่าเราไปจอดจบอยู่ตรงนั้น
ชุดทำงานชุดแม่บ้านคุณพ่อ
เราก็บอกเออได้แค่นี้แหละ
อืมกว่าจะหาที่ลงได้ก็
บ้าน
ว่าจะหาที่ลงได้
ทุลักทุเล
เรามีชุดที่นอน
ทุลักทุเลอ่ะ อุตส่าห์เอาจอ 20 เมตรมาลง
เรียกว่าวันนี้หลากหลายจริง ๆ เลยครับของรางวัล
คือ 20 เมตรผมเนี่ยทวัดทะแยงมัน 20 เกินนั้น
ประมาณยี่สามยี่สี่
ลมใหญ่
เออ 24เกิน
ๆเย็น
ครับ
นั้นอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ๆ แน่นอนนะครับ
FC เข้าใจครับ
เออ FC บอกฝากบอก FC แล้วว่ามันก็ตามใจเจ้าภาพว่างั้นเถอะ
ผู้มีจิตศรัทธา
ครับ
ก็ย้ายสามที่วันนี้
ที่ปรารถนาจะร่วมกุศล
เมื่อคืนว่าจะมาแต่เมื่อวานก็หมอลำเวทีหมอลำอยู่
บุญร่วมกัน
มา
วันนี้กองบุญหลายจุดหลาย
เอามาลำก็ตั้งตรงนี้เหรอ
มาก็ก็เรามาเมื่อคืนก็ต้องการตั้งจอ
เออหมอลำ
อย่าลืมที่นี่นะครับ
ยี่สิบไง
ครับ
ไม่แวะไม่ได้
โอ้นั่งร้านเหลือเป็นกองเห็นไหมเนี่ย
ถ้าแวะแล้วได้แน่นอน
ก็บอก FC แล้วว่า
เลยไม่ได้ตั้งเลย
สอยดาวการ
ที่
เออ
กุศลบ้านเรา
โคกไทรนะครับ ไม่เป็นไรอีกอย่างหน้านี้มันฝนมรสุมเข้ามาด้วย
ม่วงเท่านั้นม่วง
เข้าด้วย
ที่นี่เขาไม่ค่อยเน้นจอเน้นแต่เครื่องเสียง
ครับ
เอาระบบเสียง
พี่ก็ดูเครื่องเสียงกลางแจ้งแถวนี้เขาเล่นแต่เครื่องเสียงกัน
โอ้ผมไปเจอในหมู่บ้านเมื่อกี้สามสิบหกใบอ่ะลง
ใช่ครับ WR เขาลงเขาเล่นกันแต่อย่างนั้น
งานเออ งานบวชเขาอ่ะ
เขาเครื่องเสียงกัน
เมื่อวานไม่ได้มาบองดำเขามาคนเดียวเมื่อวาน ผมนอน นอนบอกทำอะไรบอกไม่ได้นะครับ
ใช่
ดูครับป๋าจัดเต็มครับผมตาเล็กจอเล็กอะแต่เครื่องเสียงก็เยอะครับ
คือตอนนี้ก็
สอยดาวการกุศล
เรื่องปีงานปีใหม่จอใหญ่
ครับ
สอยดาว
ก็หลายที่ยังไม่ลงตัวกัน
เลือกรางวัล จับรางวัล
ก็ได้แล้วจอใหญ่ปีใหม่ก็คุยกันมาหลายที่ แต่ว่าเราเองเนี่ยบอกว่าปีใหม่ก็ตั้งแต่ออกพรรษาไปรีบ
ไปจับรางวัลที่อื่น
แต่ก็ถ้าจะเอาแค่ติดต่อตั้งแต่ตอนนี้
อาจจะนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันมันโซนตะวันตกมันเยอะ
ได้รางวัลไม่ถูกใจ
ไล่แต่เลยโคราชไปเลย
แต่ถ้าวันนี้มาด้วยใจ
สระบุรีนนทบุรี
มาด้วยศรัทธา
เห็น
เพชร
เขาเหนียวเหนียวไว้เยอะอยู่
แล้วก็เออเพชรบุรี
อะไรก็ดีใจครับ
บางวัดก็เก้าคืนเนี่ย
ครับ
เออบางวัดเก้า
เราเป็นกองบุญกองกุศล
แต่ตอนเนี้ยฟังแถวบ้านเราเมื่อกี้ก็มานั่งคุยอยู่แต่ว่าต้องคุยกับท่านเจ้าวาดเจ้าวาดอยากเอาปีใหม่
พัฒนาวัดวาอารามบ้านของเราเอง
แต่ก็ได้บอกท่านไปแล้วว่าปีใหม่ท่านต้องรีบคุยตั้งแต่ตอนนี้
คือต้องต้องลงงานกำหนดวันให้เรียบร้อยเลย
เออเรียบร้อยเลยเพราะงั้นถ้ารอนั่นรอเนี่ย
ครับ
งั้นปีหกแปดใช่ไหมปีหกแปดสำโรงพลันเอาไปเรียบร้อยแล้ว เมษาปีหกแปดวันที่สามเมษา
ร่วมสมทบทุนเลยครับ
ครับ
บัตรไม่แพงครับคุณพี่ครับ
พลาดไปเลย
อันนั้นเขาเล่นระบบเสียง
รับรองว่า
จอจอก็อาจจะได้จอขนาดนี้
รางวัลที่ได้นี่โอ้โห
เพราะ
ที่มันแคบ
เกินคุ้มเลยครับ
พื้นที่มันไม่มี
แต่ได้เบสเก้าสิบหกดอก
ยิ่งคนโชคดี
เอ่อได้ได้ชุดใหญ่
หน้าตอนหน้าไม่หน้า
ยิ่งคน
หน้าถึงตอนนั้นอาจจะเกินนั้นหน่อย
จิตใจดี
อาจจะเกิน เพราะไม่น่าจะเก้าสิบหกหรอก
มากันตรงนี้รับรองไม่เศร้าแน่นอนครับคุณพี่
เมษาหน้าเนี่ย แต่ก็เอาเน้นที่เราทำยาไว้เก้าสิบหกดอก
ครับ
แต่เผื่อว่า
คือเข้าสิบหกมีชัวร์อยู่แล้ว
มาวันนี้ไม่เสีย
เออมีชัวร์
แต่
เจตนารมณ์
อยู่แล้ว
ตอนนี้ก็เบสเอาตรงๆเบสที่เบสตอนนี้มีร้อยดอกร้อยทวน
มีร้อยดอกร้อย
เรียกว่าเอาใจมา
แต่ยังไม่ได้เอาออก
ยังไม่ออก
เอาใจมาตั้ง
รอ รอเจะภาพใจถึง
ตั้งจิตตั้งใจ
คือคือคือมันต้องเข้าระบบมันร้อยสิบสองดอก
ทำบุญโดยเฉพาะเลยครับ บรรดาแฟนกุศลของเรากองบุญอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
ร้อยสิบสองดอกมันก็จะเข้าระบบ
ไม่
เป็น
power พอดี
งั้นเสียงมันจะเฟซกันเสียง
เรียก
อ่า
มันจะไม่เข้ากัน
ว่า
จะไปเอาสี่ร้อยร้อยดอกไปลงไม่ได้
ของพิเศษเลยครับ
ครับ
เป็นรางวัลพิเศษครับ
เพราะร้อยดอกมันก็ได้ตู้ข้างละใบ
มอบให้กับท่าน
ก็จะเหมือน
ใช่ใช่ครับ
จะเหมือนพระสวดกับเนน
เออมัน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 โหลดมันโหลดไม่ได้สี่โอห์ม
เออ ตอนนี้ก็เลย เลยรอรอตีตู้อีเป๋อขึ้นมาอีก
ครับ
ครับ
ตอนนี้ไอ้แปรผันเคยพูดกับ FC แล้วแต่ตอนเนี้ยไอ้โรงงานแปรผันอินฟินิตี้เนี่ย
วันนี้ไม่ต้องเสียใจครับ
มันมันหมดจะมาทำของตัวเองเนี่ยลูกค้าเขาก็เดือดร้อน
ได้รางวัลชิ้นไหน ไม่ว่ากันนะครับ
ครับ
เราก็เลยบอกเอางี้เอาให้ลูกค้าเขาก่อนตาม
เพราะทุกรางวัลของเรานั้นให้มาด้วยใจครับ
เอ่อเอ่อเอ่อมิตรเขาเป็นคนรับงานเนี่ย
บางท่านได้รางวัลเอ่อใหญ่ๆแล้วก็เอามาทำบุญต่อนะสาธุบุญด้วยครับสาธุบุญ
ก็ ตอนนี้ออเดอร์มันล้นอยู่ออเดอร์ล้นพอออเดอร์ล้นปุ๊บถ้าเราไม่ให้ลูกค้าเราจะทำของตัวเองไม่ได้
บางท่านมาสองสามรอบแล้วครับ
ก็ต้องให้ลูกค้าก่อน แล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยยอมรอ
บางท่านนี่เกาะอยู่
บางคนยอมทนรอ
ครับ
เออ
ก็คิวเขามีแต่ข้ามปีเลย
ข้างเสายาวเลย รอลุ้นรางวัลกัน
ข้ามปีทั้งหมดตอนนี้ข้ามปี
ข้ามปี ใครจะจะเอาตู้ Infinity เนี่ยไม่ใช่มา
มาเลยครับ
มาเดินมาจับเหมือนไป
วัดดวงวัดบุญ
ไม่ไม่มามาซื้อได้เลย
ซุปเปอร์นะ
เริ่ม
ไม่ได้
ไม่ได้ต้อง
ต้นทุน
ครับ
ต้องรอครับ
ต้องรอ
ทำความ
ต้องรอ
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 ดีครับ
คิว ตอนนี้ก็เลยไอจะมาลงหน่วยหนังเอหนึ่งมันก็ทำไม่ทันทำ
วันนี้เจ้าทุ่มเลยฮะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ทันทำไม่ได้อะเอาง่าย ๆ ไม่มี
คือคือคุยง่ายๆรับผิดชอบคิวที่ที่จองก่อนครับที่เขาจองก่อน
ใช่ คิวมันยาวตอนเนี้ยเออ คิวมันยาว
อ้าวเจออีกแล้ว
หอบกลับบ้านเลยครับวันนี้สี่
เจ้านี้มาไม่ใช่มาใกล้ๆนะครับ
โอ้ ยนี่มันไปทั่วรู้จักทำมาหากิน
มีของรางวัล หมดแล้ว
ขายหนังด้วย
ครับไม่มี
เออ
เออฉายหนังก็ไม่เจอมันก็ไม่ใช่แล้ว
อ่าครับครับประมาณนี้ครับได้คุยกับหลวงตาแล้วก็
วันนั้นไปเจอที่
ไอ
ดีใจครับ
ศรีนรงค์
ติมอร่อย
ดีใจเพราะว่า
สายสายไอติมสาย
อ๋อไอติม
ไม่ค่อยได้ตามเอ่อเพจของ
เย็นไหม
เหมือนวันเนี้ยข้าวไอ้วันเนี้ยไอ้สี่สิบแปดดอกเนี่ย
หลวงท่านมาทุกงานเลยครับวันนี้งาน ครั้งแรกครับที่ได้มาคุยกับ
วันนี้
ก็ถือว่าเสียงไม่เบา
หลวงตาหรืออ่า
ครับ
นอกจากจะได้รางวัลแล้วหนุ่มๆยังจะได้เจอสาวๆ
ป๋าไป ครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
มึงจะเอาชุดใหญ่ลงได้ไง มึงดูสนามอ่ะ
ชุดเอหนึ่งนี่ให้ได้ลงครึ่งหนึ่ง
ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สาวๆสอยดาว